คุณเคยติดปัญหาเวลาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสินะ แต่เรามีวิธีง่ายๆ ในการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้า อยากรู้วิธีใช่ไหม นี่เลย LG Subscribe ที่จะช่วยให้การดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณเป็นเรื่องง่าย ด้วยการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของ LG หากเครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ ก็จะใช้งานได้ยาวนานและทำงานได้ดี ด้วย LG Subscribe ทีมผู้เชี่ยวชาญของเราจะเข้าตรวจเช็คที่บ้านตามรอบการให้บริการ เราช่วยดูแลทุกขั้นตอนไปจนถึงการเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดเวลา บริการตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั้น ไม่ได้มีแค่การทำความสะอาดภายนอก แต่เราดูแลเรื่องความสะอาดภายในตัวเครื่องเช่นกัน โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่มองไม่เห็น สินค้าทุกตัวจะได้รับการรับประกันดูแลและซ่อมแซมในระหว่างอายุสัญญา ยังไม่หมดเท่านี้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เลือกบริการแบบ Self Service ชุดอุปกรณ์ Self Care Kit จะถูกจัดส่งให้คุณถึงบ้าน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นี่ไง ให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน หมดกังวลมีคนดูแลถึงบ้าน Subscribe เพื่อชีวิตที่ดีกว่า Subscribe ได้แล้ววันนี้